Tsuta Ramen เขามีชื่อเสียงที่ว่าเขาได้รางวัล Michelin-starred ตรงนี้ไว้แล้วเนี่ยมาตรฐานในเรื่องของรสชาติ ในเรื่องของปริมาณ หรือแม้แต่วัตถุดิบต่างๆเนี่ยต้อง strict อย่างมากตรวจเช็คคุณภาพอยู่เรื่อยๆค่ะ ปนัดดาผิวทองเป็นผู้จัดการร้านที่นี่ค่ะ Tsuta Ramen ค่ะ
เชฟตู่นะครับ เชฟดูแล Tsuta Ramen สาขาไทยแลนด์
เริ่มเปิดมาเมื่อวันที่ 22 ธันวานะคะ ปีที่แล้ว ช่วงเปิดแรกๆนี่เป็นช่วงที่ขายดีมาก ลูกค้าต่อแถวยืนคิวยาวเลยอะค่ะ ที่ได้มาเปิดที่เนี่ยเพราะว่าทางคุณปอวรพันธ์จิตตเสนีเจ้าของร้านของเรานะคะ เขาเป็นคนที่ชอบทานราเมน แล้วก็เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวทั่วโลก แล้วมีอยู่วันหนึ่งเขาไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น แล้วเขาบังเอิญไปเจอร้านเนี้ยค่ะ มันมีคนต่อแถวรอคิวยาวเยอะมาก เขาก็เอ๊ะสงสัยว่าเฮ้ยนี่มันร้านอะไรทำไมมีคนต่อแถวคิวยาวขนาดนี้ พอได้ทานแล้วเขาก็รู้สึกชอบมากกับรสชาติน้ำซุปรสชาติราเมนที่นี่ จนเขาได้ไปติดต่อทางเชฟทางเจ้าของแบรนด์ที่เขาเปิดเนี่ย เพื่อที่จะมาเปิดที่เมืองไทย จนในที่สุดก็ได้มาเปิดที่เมืองไทยตรงนี้ค่ะ เมนูที่เป็น signature ของทางร้านนะคะ ตัวที่ได้รางวัลเลยอ่ะจะเป็น signature โชยุทรัฟเฟิลราเมนค่ะ ตัวนี้จะเป็นราเมนที่มีทรัฟเฟิลสดสไลด์อยู่ท็อปปิ้งด้านหน้าด้วย ความพิเศษของน้ำซุปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นซุปโชยุ จะเป็นซุป ไก่ซุปปลาซุปหอย mix ผสมกันเคี่ยวต้มจนได้ความกลมกล่อมนะคะ แล้วก็จะมีความพิเศษตรงที่เป็นหัวเชื้อทาเระโชยุ ตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นเลย เอามาใช้สำหรับชามนี้ค่ะ เขามีชื่อเสียงที่ว่าเขาได้รางวัล Michelin-starred ตรงนี้ไว้แล้วเนี่ย คือในการที่จะรักษา standard หรือมาตรฐานในเรื่องของรสชาติ ในเรื่องของปริมาณ หรือแม้แต่วัตถุดิบต่างๆเนี่ยต้อง strict อย่างมาก แล้วเขาก็เข้ามาดูเราอยู่มาตรวจสอบมาตรวจเช็คคุณภาพอยู่เรื่อยๆค่ะ
อย่างซุปทุกตัวเราก็ต้มเองเคี่ยวเองทุกอย่าง ผ่านกรรมวิธีการเคี่ยวหมักบ่มกว่าจะส่งต่อให้ลูกค้า คือของทุกอย่างไม่ว่าซอสอะไรทุกตัว เราจะผ่านการกระบวนการทำผลิตเองทุกอย่างครับผม
ตอนนั้นนี่คือจะเป็นทางที่เป็นเชฟอเล็กที่เขาเข้ามาควบคุมงาน ควบคุมตั้งแต่ขั้นตอนการปรุงอาหาร สอนในการทำอาหาร การทำน้ำซุปทำเส้น แล้วก็วิธีการให้กับเชฟกับทีมงานของคนไทยอะค่ะ เพราะแม้กระทั่งเส้นเองเราก็ทำสดทำทุกวันทำใหม่ค่ะ สูตรแต่ละอย่างวิธีการทำขั้นตอนเนี้ยเขาก็มาสอนด้วยตัวเอง
ซุปทงคัตสึของเรานี่ก็ถ้าเคี่ยวเสร็จแล้วต้องเคี่ยวใช้เวลา 5 ชั่วโมง ไม่สามารถใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าต้องหมักบ่มก่อน 1 คืนรสชาติถึงจะได้ตามต้องการ
ในช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็คำนึงถึงว่าจะทำยังไงให้ลูกค้าทั่วๆไปที่ไม่สามารถออกจากบ้านมาทานที่ร้านได้เนี่ยได้ทานราเมนอร่อยๆของเรา เราก็มีได้ทำร่วมกับทาง Robinhood เนี่ยเพื่อที่จะเกิดเป็นบริการส่ง เราให้ความสำคัญในเรื่องของรสชาติ ความสะอาดปลอดภัยมากๆ เราเลือกบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย สะอาดปลอดภัย แล้วตัวถุงน้ำซุปเราก็ใส่ถุงซีลร้อนปิดปากถุงเรียบร้อยไม่มีน้ำซุปรั่วซึมนะคะ การันตีได้ว่าอาหารถึงบ้านลูกค้าถึงมือลูกค้าสะอาดปลอดภัยแน่นอน แล้วก็เรายังนอกจากนั้นเนี่ยเรามีวิธีการอุ่นราเมนให้ซุปอร่อยเหมือนทานที่ร้านเลยค่ะ